อันอันนี้ซื้อหมู่บ้านใดจ้า บ้านเมียงยางบ่ ตำบลไหน ตำบลโนนลังอำเภอชุมพวงเลยเนาะ จังหวัดนครราชสีมา อู้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ยอยากมาอยู่น้ำหมู่เพิ่นเด้เพิ่งแนะน้ำไหล ปกติบ่บ่แม่นย้ำน้ำมันก็ไหลแบบนี้บ่ อ๋ออันนี้ย้ำน้ำเนาะ อู้เป็นตาลงเหล่นค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่น่ะ บ้านเมียงยาง หรือว่าบ้านเมืองยางนั่นแหละ โอ้ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่มาเที่ยวเด้อนี่น่ะ เบิ่งรอบบริเวณบ้าน อู้เบิ่งแน่ เป็นตาอยู่แท้ บรรยากาศดีค่ะ ข้างๆบ้าน เดี๋ยวสิไปถ่ายข้างเทิงให้เบิ่ง บรรยากาศดีดีเนาะ บ้านเมืองยาง ตำบล
กินในนั่นกับเขาก่อนนะป้ากอยจะเอาไปให้กินน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ตำบลนั่นไหนตำบลไหนก่อนลืม
ตำบลโนรังจ้ะ
โนนลังเนาะ
จ้ะบ้านเมืองยางโนรัง
บ้านเมืองยางตำบลโนนลังอำเภอชุมพวงเนาะ
นครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ควายได้จ้ะเคยเห็นควายบ่นี่ ควายค่ะควาย อันนี้ควาย โอ้บรรยากาศมันอยู่ดีค่ะ ควายไม่ต้องออกไปไหนเลย อยู่กับที่เลย มีอาหารให้กินตลอด นะคะเนี่ย มีอาหารให้กินตลอดแล้วก็มีปุ๋ย มีมีปุ๋ยให้เราตลอดเลย เนี่ยปุ๋ยคอกอย่างดีเลย ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยมีน้ำมีอาหารพร้อมเลย บรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็มีปุ๋ยเนี่ย อันนี้ภูเขาปุ๋ย ปุ๋ยขี้ควาย อย่างดีเลยค่ะ นี่นะ เลี้ยงอย่างดีเลย บรรยากาศดีมากค่ะ บ้านเมืองยางตำบลโนนรัง อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่ภูเขาปุ๋ยอย่างดีเลย ปุ๋ยคอก นี่ภูเขาปุ๋ย มาน้อยหวัดดีกันก่อนเลยหวัดดีก่อนค่ะหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนนะ นี่ปุ๋ย วิถีชีวิตแบบ ธรรมชาติแต่ว่าเงินทั้งนั้นค่ะ เงินทั้งนั้นเลย เนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นเลย เงินทั้งนั้นเลย นี่เขาอยู่ในคอกตลอดมีไก่ด้วย จะมืดๆหน่อย อันนี้คือคือเขาเขาจะเลี้ยงไว้ในคอก ในคอกเพื่อต้องการปุ๋ย ปุ๋ยขี้ควาย มีราคานะคะ มีราคามากเลยปุ๋ยขี้ควาย นี่นะ